New Believer
วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของพระคัมภีร์ พระคัมภีร์ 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 ใครมีพระคัมภีร์อยู่ในมือบ้าง พระคัมภีร์ที่อยู่ในมือของพี่น้อง เป็นหนังสือที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเลยทีเดียว เป็นหนังสือที่ให้แรงบันดาลใจกับคนที่ทำความดีทำสิ่งที่อัศจรรย์ พระคัมภีร์ตอบคำถามใหญ่ๆของมนุษย์ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร พระคัมภีร์ให้คำตอบกับเราถึงคำถามที่ซับซ้อนที่สุดในชีวิตของเราเกี่ยวกับความตาย ชีวิตหลังความตาย หรือแม้แต่การทนทุกข์ของมนุษย์ในเวลานี้ แล้วพระคัมภีร์เป็นหนังสืออะไรกันแน่ มันทำไมถึงสำคัญสำหรับคริสเตียนขนาดนี้ พระคัมภีร์เป็นเหมือนการรวมกันของหนังสือหลายๆเล่มเล็กๆ 66 เล่ม และเล่มแรกจนถึงเล่มสุดท้าย ใช้เวลาในการบันทึกถึง 1,600 ปี และก็เขียนโดยคนประมาณ 40 คน คนเขียนมาจากหลากหลายอาชีพ หลากหลายสถานะ ได้แก่กษัตริย์ ได้แก่คนเลี้ยงแกะ นักศาสนา ชาวประมง แม้แต่แพทย์ และอื่นๆ คนทั้งหลายที่เขียนพระคัมภีร์ทั้งหมดนี้แทบจะไม่รู้จักกันเลย แต่สิ่งที่อัศจรรย์ก็คือคนทั้งหมดนี้เขียนสิ่งที่มีเนื้อหาสอดคล้องและพูดถึงสิ่งเดียวกัน พระคัมภีร์เนี่ยถูกตั้งคำถามมากมายในตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีคนพยายามหาข้อโต้แย้ง ตั้งข้อสงสัย และมากยิ่งกว่านั้นพยายามทำลายพระคัมภีร์นี้ แต่กว่า 3,600 ปีที่ผ่านมา ก็เป็นการพิสูจน์แล้วว่าหนังสือเล่มนี้เป็นความจริงที่มาจากพระเจ้า เพราะไม่มีใครที่จะทำลายความจริงที่อยู่ในพระคัมภีร์เล่มนี้ได้เลย วันหนึ่งชาวเลี้ยงแกะชาวเบลูอิม ค้นพบไหที่บรรจุหนังสือม้วนในถ้ำใกล้ๆกับทะเลตาย สิ่งที่ค้นพบเป็นต้นฉบับของพระคัมภีร์ เป็นหนังสือม้วนที่บรรจุไว้ในไห แล้วค้นพบว่าหนังสือเหล่านี้เนี่ยมีอายุหลายพันปี แล้วก็หนังสือเหล่านี้เนื้อหาตรงกับพระคัมภีร์ที่ถูกรวบรวมไว้แล้ว
Wow!
เนื้อหาที่เขียนในพระคัมภีร์พูดถึงเรื่องของประวัติศาสตร์ต่างๆ และเป็นประวัติศาสตร์ที่ตรงกับประวัติศาสตร์โลก มีความแม่นยำ มีหลักฐานพิสูจน์ได้ เช่น ล้อรถม้าของทหารอียิปต์ที่ทะเลแดง เช่นเรือของโนอาห์ที่อยู่บนภูเขาอารารัต เช่นกำมะถันที่ทำลายเมืองโสโดมโกมรา และอีกมากมาย และเป็นหนังสือที่นักวิทยาศาสตร์ส่วนมากยอมรับ เพราะว่าเนื้อหาต่างๆที่ถูกเขียนมาหลายพันปี ในขณะที่ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปไม่ถึง แต่พระคัมภีร์ได้อธิบายสิ่งเหล่านั้นไว้แล้วอย่างชัดเจน เราจึงเชื่อว่าเนื้อหาในพระคัมภีร์นั้นมาจากพระเจ้า แล้วใครเขียนพระคัมภีร์ล่ะ การดลใจจากพระเจ้าพระคัมภีร์ว่าอย่างนั้นในพระคัมภีร์2ทิโมธีบทที่3ข้อ16บอกว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้า แน่นอนการดลใจจากพระเจ้านั่นหมายความว่าพระคัมภีร์นี้ มีพระเจ้าอยู่เบื้องหลังในการเขียน พระเจ้าได้อยู่เบื้องหลังของคนต่างๆผู้ที่เชื่อเพื่อที่จะเขียนถ้อยคำของพระเจ้าเพราะว่าตั้งแต่พูดตั้งแต่เริ่มแรกก็คือว่าหนังสือนี้ถูกเขียนโดยเวลายาวนานคนแตกต่างกันหลายคนแต่เป็นเนื้อหาที่พูดถึงเรื่องเดียวกันพูดถึงเรื่องของพระเจ้าพูดถึงเรื่องของพระเยซู พระคัมภีร์ของเรานะครับแบ่งเป็น2ส่วนใหญ่ๆ2ส่วนใหญ่ๆนี้เราเรียกกันว่าอย่างแรกก็คือพระคัมภีร์เดิมหรือพันธสัญญาเดิมและอีกส่วนหนึ่งก็คือพระคัมภีร์ใหม่หรือพันธสัญญาใหม่ พระคัมภีร์เดิมคืออะไรพระคัมภีร์เดิมเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับการที่พระเจ้าทรงสร้างโลกนี้และการที่พระเจ้าทรงทำพระราชกิจของพระองค์ผ่านผู้คนเพื่อนำความสงบสันติสุขความงดงามออกมาจากความวุ่นวายของโลกนี้ หนังสือเล่มนี้ให้ความหวัง ที่พูดถึงผู้นำคนใหม่ที่จะเสด็จมาหรือฟื้นสิ่งใหม่ให้เกิดขึ้น พระคัมภีร์เดิมประกอบไปด้วยการทรงสร้างของพระเจ้าประกอบไปด้วยบทประพันธ์บทเพลง บทละคร พูดถึงคำทำนายคำทำนายนี้พูดถึงผู้คนชนชาติอิสราเอลประชาชาติต่างๆและที่สำคัญที่สุดคือพูดถึงองค์พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเสด็จมานำความรอดมาถึงผู้คนและพวกเรา พระคัมภีร์ใหม่พระคัมภีร์ใหม่พูดถึงอะไรพระคัมภีร์ใหม่พูดถึงเรื่องราวของพระเยซู ว่าพระองค์เกิดขึ้นมาและได้ทำภารกิจอะไรบนโลกนี้ ซึ่งถูกบันทึกโดยอัครทูตคือสาวกรุ่นแรกขององค์พระเยซูคริสต์เรื่องราวของพระเยซูเริ่มแรกเนี่ยเรียกว่าหนังสือพระกิตติคุณและงานเขียนต่อมาก็คือเรียกว่าพระธรรมกิจการพูดถึงเรื่องการประกาศเรื่องราวของพระเยซูนอกอิสราเอลการงานของอัครทูตสาวกต่างๆแล้วก็เป็นจดหมายฝากที่ไปถึงชุมชนคริสเตียนที่เชื่อในพระเยซูพูดได้ว่าพระคัมภีร์ใหม่ได้พูดถึงเรื่องราวพระเยซูจดหมายฝากพูดถึงเรื่องการประกาศ และนอกจากนั้นพูดถึงเรื่องอนาคตที่ยังมาไม่ถึงด้วย พระคัมภีร์เดิมประกอบไปด้วยพระคัมภีร์เล็กๆนะครับหลายๆเล่มมีอยู่39เล่ม และพระคัมภีร์ใหม่มีอยู่27เล่ม จำง่ายๆนะครับท่องแม่สุดคูณแม่สามได้นะครับก็คือรู้แล้วว่าพระคัมภีร์เดิมมี39พระคัมภีร์ใหม่มี27 39 27นั่นเองนะครับ และพระคัมภีร์มีความสำคัญยังไงกับเรา พระคัมภีร์มีความสำคัญก็คือพระคัมภีร์สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนคนหนึ่งได้อย่างอัศจรรย์ อาจมีคำสอนเรื่องเล่าหลักปรัชญาดีๆมากมายในโลกนี้หลายเรื่องแต่ถ้อยคำในพระคัมภีร์กลับมีฤทธิ์เดชที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของผู้คนได้อย่างอัศจรรย์เลยทีเดียว พระคัมภีร์เป็นอะไรได้บ้างพระคัมภีร์เป็นเหมือนอาหารฝ่ายจิตวิญญาณของเราในมัทธิวบทที่4ข้อ4บอกว่า มนุษย์จะบำรุงชีวิตด้วยอาหารสิ่งเดียวก็หาไม่ได้แต่บำรุงด้วยพระวจนะทุกคำซึ่งออกมาจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ชีวิตของเราประกอบไปด้วยร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณแน่นอนร่างกายของเราเราต้องการอาหารที่รับประทานเข้าไปและที่เราจะเติบโตขึ้นพระคัมภีร์เป็นเหมือนอาหารที่เราเลี้ยงชีวิตฝ่ายวิญญาณของเราที่เติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายวิญญาณแล้วก็เป็นคนที่เกิดผลได้เช่นกัน พระคัมภีร์เป็นอะไรสำหรับเราอีกพระคัมภีร์ช่วยนำทางเราและให้คำตอบกับเราในสดุดีบทที่119ข้อ105บอกว่าพระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์เป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ นะในเวลาที่เราไม่รู้ว่า เราจะหาทางออกได้ที่ไหนพระคัมภีร์มีคำตอบสำหรับพี่น้องนะครับในเวลาที่พี่น้องเจอทางแยกและไม่รู้ว่าจะไปทางไหน ผมอยากหนุนใจพี่น้องใช้เวลากับพระคัมภีร์และพระคัมภีร์จะบอกว่า สิ่งที่ดีที่สุดที่พระเจ้าได้เตรียมไว้สำหรับพี่น้องนั่นคืออะไร พระคัมภีร์เป็นเหมือนไม้บรรทัดครับใน2ทิโมธีบทที่3ข้อ16ถึง17บอกอย่างนี้ว่าพระคัมภีร์ทุกตอนได้รับการดลใจจากพระเจ้าเป็นประโยชน์ในการสอนการตักเตือนว่ากล่าวการปรับปรุงแก้ไขคนให้ดีการอบรมในทางธรรมเพื่อคนของพระเจ้าจะพรักพร้อมที่จะทำการดีทุกอย่าง พี่น้องเป็นเหมือนไม้บรรทัดยังไงเป็นเหมือนไม้บรรทัดที่บอกว่าสิ่งที่เราทำนั้นเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่แต่ไม่ได้เป็นสิ่งที่จะไปบอกว่าคนนั้นดีหรือคนนี้ไม่ดีนะครับอย่าทำแบบนั้นนะครับแต่ให้มาวัดสิ่งที่เราทำว่าเอ๊ะสิ่งที่เราทำเนี่ยเป็นสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราเป็นหรือเปล่าแล้วก็สิ่งที่เราทำเป็นสิ่งที่ดีที่ถูกต้องเป็นพระพรแล้วก็ สำแดงความรักของพระเจ้าหรือเปล่านะครับ พระคัมภีร์พูดถึงพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับมนุษย์ ให้เป้าหมายสำหรับมนุษย์ เป็นไปได้ที่เราจะมีชีวิตอยู่โดยไร้เป้าหมายและคนหลายคนในโลกนี้ก็มีชีวิตเช่นนั้นก็คือมีชีวิตโดยไม่มีเป้าหมายแต่มันจะดีกว่าไหมถ้าเรารู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร และมีเป้าหมายอย่างไร พี่น้องครับเป็นไปได้ที่เราจะเอาเตารีดมาวางทับกระดาษ แต่จะดีกว่าไหมถ้าเราเอาเตารีดได้มารีดเสื้อผ้าทำให้เรียบทำให้คนคนหนึ่งมีบุคลิกภาพที่ดีขึ้นเมื่อใส่เสื้อผ้าที่เรียบร้อย เป็นไปได้ที่เราจะเอากีตาร์มาเคาะจังหวะและเป็นไปได้ที่เราจะเอาชิ้นส่วนของมันที่เป็นไม้มาทำเป็นฟืนหุงหาอาหารหรือให้ความอบอุ่นแก่คนแต่จะดีกว่าไหมถ้ากีตาร์ตัวนี้ จะถูกนำมาใส่สายตั้งเสียงอย่างถูกต้องและถูกบรรเลงเพลงที่ไพเราะ พระคัมภีร์เป็นเหมือนคู่มือชีวิตสำหรับชีวิตของเราเพื่อเรารู้ว่าเราเกิดมาอย่างไรเกิดมาเพื่ออะไรมีเป้าหมายอย่างไรและกำลังจะไปที่ไหน พระคัมภีร์เป็นเหมือนจดหมายรักซึ่งมาจากพระเจ้า และก็ทุกครั้งที่เราอ่านพระคัมภีร์อยากบอกพี่น้องว่าเมื่อเราอ่านพระคัมภีร์เป็นเหมือนการที่เราอ่านจดหมายรักจากพระเจ้าเพราะเรารู้ว่าพระเจ้ารักเราอย่างมากจึงให้เรามีพระคัมภีร์เพื่อที่เราจะรู้จักพระเจ้าองค์พระทรงรักเรา และรู้ว่าพระองค์ทรงรักเรายังไงรู้จักว่าพระองค์เป็นยังไงนะครับขออวยพรพี่น้องที่เราจะอ่านพระคัมภีร์โดยที่จะทำให้เรารู้ว่าพระเจ้าของเราเป็นยังไงรู้ว่าเราจะมีชีวิตได้ยังไงเป็นพระพรต่อคนอื่นยังไงและอวยพรการอ่านพระคัมภีร์ของพี่น้องที่จะเกิดผล เป็นพรทำให้ชีวิตของพี่น้องเติบโตขึ้น ถวายเกียรติแด่พระเจ้าขอพระเจ้าอวยพรครับ